ไปต่อกันที่ประเทศลาวนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีการจัดระเบียบแรงงานต่างชาติค่ะ หลังจากที่เป็นปัญหามาเนิ่นนานนั่นเองค่ะ หนึ่งในมาตรการของรัฐบาลนะคะ เพื่อควบคุมการเข้ามาทำงานของแรงงานต่างชาติที่มีมากขึ้นของลาว คือการขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติ และออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราว เนื่องจากปัญหาแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศอย่างผิดกฎหมาย ถือเป็นปัญหาต่อเนื่องที่ถกเถียงกันอย่างมากในลาวค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของลาว พบว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ มีแรงงานต่างชาติขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยส่วนใหญ่จะเป็นชาวเวียดนาม จีน และไทย การขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มของผู้ค้าขายหรือว่าผู้ดำเนินธุรกิจตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด รวมทั้งผู้ทำงานในภาคธุรกิจและบริการ ในโครงการลงทุนหรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ จะได้รับอนุญาตให้ทำงานระหว่าง หก เดือนและ หนึ่ง ปี ส่วนกลุ่มที่สอง คือกลุ่มของผู้ค้าขายในภาคธุรกิจปศุสัตว์และร้านเสริมสวย ร้านกาแฟ บาร์ คาราโอเกะ ร้านเกม หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตค่ะ จะได้รับการอนุญาตทำงาน สาม เดือน วัตถุประสงค์ของมาตรการนี้ก็คือการควบคุมจำนวนแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตถูกต้อง ขณะเดียวกันคนกลุ่มนี้นะคะก็ช่วยสร้างรายได้เข้ารัฐ ในขณะที่ลาวเองยังจำเป็นต้องอาศัยแรงงานต่างชาติ ในโครงการรถไฟและโรงไฟฟ้าในปัจจุบัน กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ตั้งเป้าผลิตแรงงานในลาว หกแสนห้าหมื่นแปดพัน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อตอบสนองต่อความต้องการแรงงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศลาว และการบังคับใช้กฎหมายแรงงานนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ชาวต่างชาติทำงานในลาวได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และควบคุมให้แรงงานปฏิบัติตามข้อบังคับการจ้างงานอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ